คุณที่เขาทำร้ายที่เขาทำร้ายทำลายหัวใจให้เธอหนึ่งนาทียังกับวินาทีเธอลืมกันง่ายจริงๆคบมาเป็นปีเรื่องแบบนี้เธอดันใช้แค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีจนวันนี้แล้วฉันยังลืมไม่ได้สักทีแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีทำเอาน้ำตาฉันไหลเป็นปีแค่หนึ่งนาทีต่อจากนี้เราขาดกันเธอไม่เหมือนเดิมฉันพูดจาไม่อยากฟังให้จบคืนนี้ถือว่ามันเป็นบาปกรรมลืมมันได้แล้วก่อนฝ่าสางลับตะวันลืมมันให้ลงอยากจะลืมมันให้ขาดทำดีแทบตายแต่สุดท้ายก็ต้องจากรอยยิ้มของเธอมันประทับลงที่ปากสิ่งที่เริ่มทำไม่ใช่บุญถือว่าบาปขอบคุณที่เขาทำร้ายที่เขาทำร้ายทำลายหัวใจให้เธอหนึ่งนาทียังกับวินาทีเธอลืม